บทที่ 9 ชัยมงคลคาถา บทสวดชัยน้อย ชัยมงคลคาถา หรือจุลชัยมงคลคาถา หรือชัยน้อย เป็นวรรณกรรมภาษาบาลีผสมภาษาลาว มีลักษณะเป็นบทสวดที่นิยมสวดกันในแว่นแคว้นสองฝั่งแม่น้ำโขง ปัจจุบันยังใช้สวดกันอยู่ในกลุ่มวัดป่าสายพระอาจารย์สาวกันตสีโล พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระคาถานี้พรรณนาชัยชนะของพระพุทธเจ้าเหนือหมู่มารทั้งปวง ทั้งล่วงพ้นอำนาจของพรหมมารเทวดาท้าวจตุโลกบาล ทั้งสี่และสรรพสัตว์ อีกทั้งความชั่วร้าย เชื่อกันว่าเป็นบทสวดที่มีอานุภาพมาก สามารถขจัดปัดเป่าเรื่องเลวร้ายและพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ทั้งแก่ตัวผู้สวดสาธยายและบ้านเมืองของผู้สวดสาธยายนั้น
นะโมเมพุทธเตชะสารตนาทายธามิกาเตชะประสิทธิประสิทเทวานารายบรเมสุราสิทธิ มาจาอินทาจาจตุโลกาคัมภีรกกาสมุทธาภูตุงขังคาจะสารัมปชัย เสติภวันตุเตชัยชัยทรานิทรานิอุดาติอุดาตินาทินาทิชัยชัยคาคนละตนสายนิไรสายเสนาเมรุราชพลนราเชชัยชัยคัมภีรสมภี เกณฑนาคีปิสัจพุทธกาลิชัยชัยทุนนิมิตาโรคีชัยชัยสิงคี อานามุขชาชัยชัยวารุณโมกาสาตราชัยชัยจัมปาทินาคกุลคันทก ชัยคาชกนนาตุรองสุการภูชงสีหาเปียกาเทปาชัยชัยวารุณโมกายาตราจิตเสนาเรียปุณสุทินรเดชัยชัยสุขาสุขาชีเวชัยชัยทรานิตาเล สุชัยยาชัยชัยทรานิสันตินสัทธาชัยชัยมังการรัญญาภวังเขชัยชัยวารุณยาเข รากเสสุรภูชเตชาชัยชัยพรหมเมนดาคนาชัยชัยราชาธิราชสาชัยชัยชัยปัทเวงสาพัง อรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหาโรหารินเทวาชัยชัยพรหมาสุราโคชัยชัยนาโค หโกเวโรปโคจันทิมาราเวอินโทจเวนะเตโยจักุเวโรวารุโนเปจะอคิวายโย จวนหัวกุมารโรทาตาระทะโกวัฏารสมหาเทวาสิติตาปัสสะทโยอิเสโนสาวกา ภาชยรามโมภาวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะดาสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชัยโยภิพุทธสาสิริมาโต อายังมารัสจะปาปิมาโต ปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมดิตาชัยยตถาพรหมคณัง สิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมาโต อายังมารัสจะปาปิมาโต ปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมดิตาชัยยตถาอินทคณา สิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมาโต อายังมารัสจะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมดิตา ยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมาโต อายังมารัสจะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมดิตา ยตถาสุปันทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมาโต อายังมารัสจะปาปิมาโต ปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมดิตา ยตถานาคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมาโต อายังมารัสจะปาปิมาโต ปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมดิตา ยะตาตาสรัมมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเลสากยานังนัน วิจโยหัวอิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกเสเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสาปพุทธานังกาปโตปโมดติสุนาคตังสุมังคลังสุปาปาตังสุหวติตัง สุโมหะตวจะสุเยตังพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเต คินาปทาคินานิกาทวานารพันตเทปทาคิเนเตอัตลาทาสุขิตาวิรุณพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาหัวทัสหสาเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาเพียงทาเนอธิคตาทิคายุกาสทาหวนตัวสุขิตาหวนตัวสัพพทาราคันตัวสัตตานังราคันตัวชินาสาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสาเพปุเรนตุมโนรธายุต เนปวาสันตุวาสังวาสาวลาหการโรคาจุปัตตวาเตสังนิวาเรนตุ ปทางกายสุขังเจเตสุขังอรหันโตยะทาระหัง